ตีกงเหลินเจี๋ยผลงานชิ้นนี้เป็นของต้าโจเปรียบดังจันทร์กระจ่างฟ้าบัดนี้ได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้ากรมคลังควบคุมอัครเสนาบดี จึงได้จัดงานสมโภชนี้ขึ้น เชิญเหล่าขุนนางร่วมดื่ม
ขอพระทัยฝ่าบาท ตำหนักไทจี วันนี้เป็นวันศาสตร์จีน ตามปกติแล้วควรไหว้พูดผีสุราจอกนี้ ข้าขอดื่มให้กับใต้เท้าตี
ท่านเกรงใจแล้ว
สมดังที่ประชาชนล่ำลือว่าเป็นยอดนักสืบของราชวงศ์หลี่ถังไม่ธรรมดาจริงๆ
ดีทั้งเป็นกฎเกณฑ์เก่าไปแล้วเขาดื่มให้กับใต้เท้าไหล
ใต้เท้าสองท่านเริ่มเปิดศึกกันอีกแล้วพะเยะค่ะ ปล่อยโคมลอยได้
ปีศาจลั่วซุย ปั่นป่วนโลกล่า ปีศาจลั่วซุย ปั่นป่วนโลกล่า ปีศาจลั่วซุย ปั่นป่วนโลกล่า
ตี๋เหรินเจี๋ย กับคดีศพคืนชีพ
อูเช็คเทียนเปลี่ยนราชวงศ์ ตั้งแต่เป็นจันทร์คู่ตะวัน แท้จริงหลงเชื่อคุณนางชั่ว ทำลายกฎมนเทียนบาน บัญชาหยวนเทียนกัง ล้มล้างอูฟื้นฟูหลี คือระเบียบสู่ราชสำนัก คืนความสงบสุขแก่ใต้ล่า ราชวงศ์อูสิ้น ราชวงศ์หลีถังรุ่งเรือง
ปกป้องฟาบาท
อารักขาอารักขา
จอมมารร้าย เจ้าในละคุณอดีตฮ่องเต้เข็นฆ่าทายาทตระกูลหลีภายใน7 วันวิญญาณบรรพชนตระกูลหลีจะปรากฏ ลากตัวเจ้าลงนรกอเวจี
ฝ่าบาทฝ่าบาท
แต่เท้าตีนี่พวกเราจะไปไหนกันเหรอ
ข้าได้ข่าวว่าอำเภอเฉียวเกิดเหตุการณ์ผีดิบบ่อยครั้งข้าสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ฝ่าบาทเห็นเรื่องกองทัพผีในคืนนี้ เราจะเริ่มสืบจากที่นั่น
ยามสามแล้วปลอดภัยไร้กังวล ระวังฟืนไฟระวังโจรขโมย
แต่เท้า ช้าหน่อยขอรับ หยุด แต่เท้าตี เจ้า
หลังเกิดเหตุประหลาดเมื่อคืนพระวรกายฝ่าบาทเป็นเช่นไรบ้าง
ไม่เป็นไร
ผู้ใดบังอาจนัก กล้าลอบสังหารผู้แทนพระองค์
ตี๋เหรินเจี๋ยตายอย่างมีเงื่อนงำ ไหลจุ้นเฉิน เจ้าอยากจะแข่งกับตี๋เหรินเจี๋ยมาตลอดไม่ใช่เหรอ
กระหม่อมมิกล้า
คดีที่เขาสืบไม่จบเจ้าไปสืบต่อ ขอเพียงเจ้าลากคอคนก่อเรื่องออกมาให้ข้าได้ ข้าก็จะเลื่อนเจ้าเป็นอัครเสนาบดี
นี่คดีที่อัครเสนาบดีตียังไขไม่ได้กระหม่อมเกรงว่า รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
จัดงานศพตี๋เหรินเจี๋ยอย่างลับๆอย่าให้แพร่งพรายออกไป
ป้ายวิญญาณตี๋เหรินเจี๋ย
ไอ้เท้า ตี๋เหรินเจี๋ยตายแน่แล้วหรือ
ฝ่าบาทบอกว่าตาย เขาก็ต้องตายจริงๆ สื่อไปถึงไหนแล้ว
ลือกันว่าตราพยัคฆ์ครึ่งซีกอยู่ในสุสานหลวงของอดีตฮ่องเต้
แล้วสุสานหลวงอยู่ที่ใดกันแน่
ศิษย์สำนักอินซานของข้าขุดหลุมศพเก่ามาหลายแห่งแม้ไม่พบสุสานหลวงแต่พบหลุมศพบริวาร พอกำหนดขอบเขตคร่าวๆได้อยู่แถวอำเภอเฉียว
แล้วตราพยัคฆ์อีกครึ่งอยู่ที่ใด
ปีนั้นแม่ทัพฉินอี้เกษียณราชการดันย้ายไปอยู่อำเภอเฉียวข้าสงสัยว่าอ้างเกษียณแท้จริงไปเฝ้าสุสานหากต้องการตราพยัคฆ์เพื่อรวมพลฉินอี้คือกุญแจดอกสำคัญ
<laughs> สมเป็นศิษย์หลานหยวนเทียนกัง
ที่รับปากข้าไว้อย่าได้ลืมเสียละ
วางใจเถอะ สำนักอินซานจะรุ่งโรจน์ ข้าไม่คืนคำ แต่ว่า เจ้าก็ต้องทำให้ข้าวางใจด้วย
เข้าใจแล้ว
อี้เมี่ยน แห่งสำนักอินซาน
เยาเหนียงแห่งสำนักอินซาน
สือโถ
สร้างเปียว
รอรับคำสั่ง
รอรับคำสั่ง
สั่ง
ราชวงศ์โจ ฟ้าจะเปลี่ยนสีแล้ว <laughs> ใต้เท้าตีท่านไขคดีเทพลั่วสุยได้อย่างไร
เจ้าไม่รู้อะไรคนพวกนั้นเยอะมากดาบนั่นก็ไวนักแต่ข้าเป็นใครตี๋เหรินเจี๋ยเชียวนะ ข้าบุกตะลุยฝ่าวงล้อม7 รอบจับกุมตัวได้
งั้นในวันหน้าข้าน้อยคงต้องพึ่งพาท่านแล้ว
เหลวไหลหน้า
อ้าว
อัครเสนาบดีอย่างข้าจะรับสินบนได้ไง
ใต้เท้าโปรดรอก่อน ใต้เท้าตีลองดูสิขอรับ
ข้าเกลียดนักเชียวของนอกกายพวกนี้
อาจจะดูตื้นเขินไปบ้างแต่ท่านกินอยู่ปกติก็ต้องใช้เงินทอง
ปิดซะ ข้างใต้ไม่มีซ่อนไว้อีกนะ
โอ้ย ใต้เท้าตีให้ข้ากินดีหมีหัวใจเสือข้าก็ไม่กล้าทำหรอกขอรับ
เฮ้ย ภาระนี่นะ
อู้แต่เท้าใต้เท้าใต้เท้าท่านอย่าได้คิดว่าเป็นภาระเลยนี่เป็นสินน้ำใจจากข้าน้อยจริงๆ
ภาระห่อนี้
<laughs> ใต้เท้าข้าน้อยโง่เขลา ภาระที่ว่าเดี๋ยวก็หายไปแล้วขอรับ วึบ <laughs> ใต้เท้าท่านไม่มีภาระแล้วข้าน้อยก็หมดภาระเช่นกัน
<laughs> มา ดื่ม
เด็กๆยกไปไว้ที่ห้องใต้เท้าตีจำไว้ว่าเอาไปซุกไว้ใต้เตียงเนอะ
รอบคอบนัก
ใครกัน
ชินอี้พาครอบครัวมาคารวะใต้เท้าตี
อุ้ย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 โอ้ โหแหมที่แท้ก็แม่ทัพฉินนี่เองหูหยินฉิน เชิญเชิญ
ได้ยินว่าท่านมาถึงอำเภอเฉียวข้าน้อยจึงสมควรมาคารวะ ข้านะ <laughs> ไม่เป็นไร ท่านฉิน ข้าจะบอกอะไรให้นะคนพวกนั้นเยอะมากธงรบสะบัดไหวผู้คนฟ้ามืดมัวดินมีดาบพวกนั้นช่างคมกริบตัดเหล็กอย่างกระดินโคลนฟันหินเหมือนหั่นเต้าหู้
ท่านตีบุกตะลุย7 รอบเลย
ใช่ข้าบุกตะลุยตั้ง7 รอบแน่ข้าจะบอกให้นะเงินพวกนั้นน่ะ
<laughs> มาไม่เกี่ยวกับเงินทองหรอกมาเถอะแต่เท้าตีเมาแล้วโถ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 
เฮ้ย ไม่เป็นไร นี่คือ บุตรชายของท่านเลยใช่ครับ
คนกันลั่น
<laughs> โอ้สมเป็นลูกแม่ทัพจริงๆ โอ้ย ที่แท้ไม่ใช่ลูกชายนี่มันสาวน้อยชัดๆโอ้ยโอ้ย ชินหลีบังอาจ ช่างเถอะ กล้ากำแหงกับข้าอย่างนี้จะเป็นคนแรกเลยนะ รีบขอขมาท่านตีซะ ขอขมาไม่ต้องหรอกนางฟ้า แค่ยอมมอบกายก็พอแล้วโอ้ย
ไอ้คนลามก
โอ้ยจะโหดไปไหน
เจ้าดูทำตัวเข้าสิ
เหยาไถ
อุ่นจังเลย โอ้ยเราจะตายอยู่แล้ว ทำบ้าอะไรเนี่ย
ใต้เท้าตี๋เหรินเจี๋ยโผล่มาที่อำเภอเฉียวเขาตายไปแล้วไม่ใช่หรือ
คืนชีพเหรอ
ผู้น้อยเห็นว่าในเมื่อฝ่าบาทคิดว่าเขาตายแล้วเช่นนั้นพวกเราก็
ไม่ได้ ในเมื่อเขากล้าปรากฏตัวเออกระเริก ก็เพื่อจะเป่าประกาศ วันนี้รอดจากเงื้อมือคนที่คิดสังหารเขามาได้ แล้วข้าก็เพิ่งรับราชโองการมา ตอนนี้ทุกคนกำลังจับตาดูข้าอยู่
แล้วเราจะทำอย่างไรดี
เราก็ยิงปืนนัดเดียว ได้นก3 ตัว
คุกเข่า
คนอื่นลวนลามลูกสาวท่าน ถ้าเป็นพ่อกลับสั่งให้ข้าคุกเข่า
เจ้ารู้อยู่แล้วว่านั่นคือตี๋เหรินเจี๋ยทำไมถึงต้องทำถึงขนาดนี้
ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร แต่ข้าเป็นลูกสาวท่านนะ
หลีเอ๋อ หยุดพูดเถอะ ยอมรับผิดกับพ่อเจ้าเสีย
ข้าผิดตรงไหน นับตั้งแต่ท่านพี่ตายในสนามรบ พวกท่านก็เอาแต่เฝ้าคะนึงหาถึงลูกชายคนนั้นเคยสนใจความรู้สึกข้าบ้างไหม ที่ข้าแต่งตัวเป็นชาย ก็เพราะพวกท่านไม่ใช่เหรอ
กลับมานี่นะ
หลีเอ๋อ ท่านนี่นะ ดูลูกสักหน่อยก็พอแล้วจะให้ลูกคุกเข่าทำไม
ตระกูลฉินของเรากำลังจะมีภัยแล้ว
ท่านพี่ เกิดอะไรขึ้นหรือ
จู่ๆตี๋เหรินเจี๋ยก็โผล่มาที่นี่ แกล้งเมาอาละวาดเพื่อเข้าหาข้า เขาต้องรู้อะไรมาแน่ๆ
คงไม่ใช่ว่า ของที่อดีตฮ่องเต้ทิ้งไว้หรอกนะ
ข้ายืมศพคุณวิญญาณมาขอร้องเจ้า มอบของสิ่งนั้นให้ข้าเถอะ
เหยียนเอ๋อ
มีของสิ่งนั้นข้าถึงจะคืนชีพได้
เป็นลูกจริงๆหรือ
ให้ข้าเถอะ ขอร้องละ
ท่านพี่ คืนให้ลูกไปเถอะ ให้เขาเถอะ
เอามา
หากเจ้าคือเหยียนเอ๋อ พ่อผิดต่อเจ้า แต่หากเจ้าไม่ใช่ ต่อให้ข้าฆ่าเจ้าก็อย่าหวัง
นี่พ่อเจ้านะ ปล่อยมือนะ
จีรันเจีย
โอ้แต่เท้าตีท่านหายไปไหนมาเนี่ย
เฮ้ยจะรีบไปใหญ่
โอ้โถ เอ้ยข้าร้อนใจแทบตายแน่
ฟ้าถล่มแล้วหรือไร รีบไปหาสาวใช้หน้าตาจิ้มลิ้มมาทายาให้ข้าที
ฮะ อะไรนะโถนี่เฮ้ยทายาอะไรกันแล้ว
โอ้ย
ไฟลนก้นแล้วนะคนตระกูลฉินทั้งบ้านเหมือนจะโดนฆ่าล้างตระกูลแล้วรีบไปดูเถอะ
โอ้ยเจ้าจะรีบไปทำไม
โอ้ก็ต้องรีบสิท่าน
ข้าคิดว่าคดีนี้ดูไม่ยากข้าคิดว่านะหลีกทางแล้วน่าจะดูสิ
เฮ้ย ใช่ไหมล่ะ
จะดูเองก็รู้เรื่องแล้วอุ้ย
ใต้เท้าตีใต้เท้า
ใต้เท้า
ใต้เท้าตี
ใต้เท้า
อุ้ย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 ท่านต้องรีบดูนะ
ไม่ต้องถึงมือข้าหรอก
ตี๋เหรินเจีย
ขอรับ เฮ้ยว้าย
เฮ้ย
โอ
ฆ่าคน้แล้วฆ่าคนแล้ว
ตาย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 
ตี๋เหรินเจียหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ช่วยข้าด้วยเฮ้ย
อย่าหนีนะ
ข้าขอสู้ตาย โอ้ย ไฟไหม้แล้ว
อย่าหนีหยุดนะ
ตี๋เหรินเจี๋ยผู้เนี้ย ผู้เจ้าคิดเห็นอย่างไร
ฮะ สนทำไมข้าทิ้งก็สิ้นเรื่อง
เขาเคยติดต่อกับฉินอี้ชีวิตเขากับของสิ่งนั้นเลือกมาสักอย่าง
ตี๋เหรินเจี๋ยขาวผ่องน่ากินเพียงนี้ ข้าทำใจข้าไม่ลงหรอก ดูสิเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย อย่านะ อะไรอะ
ทำไมไฟไหม้ใหญ่โตขนาดนี้
ตี๋เหรินเจี๋ยต่อให้เจ้าหนีไปสุดขอบฟ้าข้าก็จะตามไปให้ถึงที่สุด
หากไม่ใช่เพราะซ่งเสียวไปคนนี้ดวงแข็งวันนี้ชีวิตน้อยๆคงได้จบเหแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ต้มตุ๋นได้ราบรื่นมาตลอด ตี๋เหรินเจี๋ยไปล่วงเกินเทพเซียนองค์ไหนมาอีกแล้ว ดูท่าหน้าเหมือนตี๋เหรินเจี๋ยก็ไม่ได้ดีเสมอไปอ่ะ เฮ้ย ข้าชักจะหิวแล้วสิ นี่มันกลิ่นเหล้าหมักข้าวนี่นะเอ๊ะ ข้าไปทำบุญอะไรมาเหรอเนี่ยเนอะ เอ้ย เออพระองค์ ใครเอาเหล้าหมักข้าวมาถวายท่านเนี่ยไม่เป็นการลบหลู่เหรอ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันข้าจัดการแทนท่านเองเนอะ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยก็แค่จับเจ้านิดหน่อยเจ้าก็จับข้าคืนหายกันแล้วนะ
ฉันว่าเป็นเขา ยังไม่มีรอยสัก จะเป็นใครกันแน่
เขาจะเป็นใครได้เล่า ตี๋เหรินเจี๋ยไง
ข้าจะบอกให้นะ พวกมันร้ายนั่นไม่หวังดีเจ้าจะกัดกันเองหรือหนีก็เลือกเอา พูดไม่กี่คำก็ปัดความผิดฐานฆ่าล้างตระกูลพ้นตัวเชียวนะ
ทิ้งของสิ่งนั้น กับชีวิตเจ้าไว้ซะ รีบไปสิ
พี่ ขา ชาโอ้ย
เฮ้ย พี่เมียนช่วยข้าที
ขัดจังหวะเสียงขลุ่ยเร็วเข้า
เจ้านี่ดูจะอ่อนกว่าข้านะ เฮ้ยลองดู เฮ้ย เหล้านี่ ข้ามาแล้วโอ้ย
ข้าจะเล่นกับเจ้าช้า
เจ้าโปรยยาอะไร
ๆยาปลุกกำหนัดไงเล่า
ยาปลุกกำหนัด
ดีเลย อาศัยฤทธิ์ยาให้ข้าได้ลิ้มลองรสชาติ ขุนนางดูเสียหน่อย
เดี๋ยวก่อน เจ้าดูหน้าเจ้าก่อนเถิด
หน้าข้า นี่ยาอะไรอีก
ผงกัดผิวไง
ผงกัดผิว เจ้าแต่ต้องตัวข้าได้ทุกที่ แต่ห้ามยุ่งกับหน้าข้า ข้าบอกแล้วไง ห้ามยุ่งกับหน้าข้า
เป็นเจ้านี่เองเดรัจฉานตายซะเถอะ
นางคนนี้ข้าจัดการเองอย่า
พี่ใหญ่
ตี๋เหรินเจี๋ยหนีไปเลยโดนพิษสร้างเปียวมีแต่ยาแก้ของสร้างเปียวที่รักษาได้หากอยากช่วยนางข้าจะรอเจ้าที่นี่